นครปฐม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด คนเก่าคนใหม่ ส่งรับมอบธงประจำหน่วย ส่งมอบหน้าที่ คนเก่ากล่าวอำลา
มาด้วย
ครับ
รอพี่เปาแป๊บนึงนะ พี่เปากำลังมา
ครับ
มาเดี๋ยว
ตามแผนของทางมีนา งวดเก้าอ่ะมีนา
ได้พอดีละพอดีเลย ซ้อนไปก็ได้ซ้อนมาก็ได้ ถ่ายรูปเลย
แสดงความเคารพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตรงหน้า ระวัง วันยา พุทธ กระผมพันตำรวจโทตะวัน วัฒนารังสรรค์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมทำหน้าที่ผู้บังคับกองเกียรติยศเพื่อเป็นเกียรติเนื่องในพิธีรับส่งมอบหน้าที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเจ้ากำลังประกอบด้วยตำรวจสัญญาบัตร7นายตำรวจประทวน40นายครับ เรียบ เอา
ผู้การทั้งสองท่าน ตรวจแถวกองเกียรติยศครับ
ไอ้เรื่องใจมากเลย ครับก็แล้วเนี่ย ครับเองครับ สองเดือน ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ เป็นไงทำงาน8 เดือนเองนะเนี่ยไอ้โมดไล่พี่ละ
ไปหลัง
ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งข้าราชการตำรวจประกาศณวันที่ 4 กันยายน 2568 แต่งตั้งให้พลตำรวจตรีพงษ์พันธ์ วงศ์มณีเทศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมไปดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และให้พลตำรวจตรีพิทักษ์อุปพงศ์ผู้บังคับการกองบังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 2มาดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบกฎหมายไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ 25 การรับส่งงานในหน้าที่ราชการพ.ศ. 2557 ประกาศณวันที่ 24 กรกฎาคม 2557 ข้าราชการตำรวจเมื่อพ้นจากตำแหน่งต้องส่งงานในหน้าที่ราชการให้ผู้รับตำแหน่งแทน สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าหน่วยงาน และเมื่อรับคำสั่ง ให้ข้าราชการตำรวจพ้นจากตำแหน่งให้ผู้นั้นจัดการส่งหน้าที่ การโดยเร็วไม่เกิน30 วันนับแต่ผู้พ้นตำแหน่งรับทราบคำสั่ง เพื่อให้การปฏิบัติงานตลอดจนการปกครองบังคับบัญชาของข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจึงได้จัดพิธีส่งมอบหน้าที่ผู้บังคับบัญชาของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมขึ้นในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์ พงษ์มณีเทศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม และพลตำรวจตรีพิทักษ์อุปพงศ์ผู้บังคับการกองกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 2ส่งและรับมอบ ธงประจำหน่วย ตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เอา หยุด แบกธง ตรงทางขวา หน้าเดิน แสดงความเคารพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตรงหน้าระวัง อดย พุทธ เรียบ เอา กองเกียรติยศ
ท่านผู้กำกับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผู้กำกับเดี๋ยวถ่ายรูปมาเข้าร่วมกันได้ครับ
เอา
เราพอพักแถวก่อนได้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วเข้าแถวต่อ
หน้า เดิน
ความรู้ร่วมกันตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมหมดตู้
เชิญนั่งครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ท่านผู้กำกับ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทุกท่าน ตามสำนักตามประกาศสำนักนายกผู้บังคับการกองบังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธร ภาค 2มาดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ยังไม่ได้เดินทางมารับตำแหน่ง ที่จังหวัดนครปฐมเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการ สมัครผู้ดำรงตำแหน่งหน้าที่ ที่เป็นหน่วยแต่ต้องไม่เกิน30วันนับแต่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมขึ้นในวันครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์ วงษ์มณีเทศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม และพันตำรวจเอกพงษ์สวัสดิ์คำปาเชื้อรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ลงนามบันทึกการส่งมอบหน้าที่ราชการตาม
พันธ์วงศ์มณีเทศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านรองผู้บังคับการนะครับแล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจ ในสังกัดภูธร จังหวัดนครปฐมทุกคนนะครับผมเชื่อว่าตั้งแต่ท่านผู้การมารับตำแหน่งนะครับที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ ความเป็นผู้นำท่านมีความ มีสูงมากนะครับทุกเหตุการณ์นะครับตั้งแต่ที่ท่านมารับตำแหน่งนะครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ คดีสำคัญต่างๆนะครับเกิดขึ้นน้อยมากนะครับหรือว่าเกิดแล้วนะครับก็สามารถปิดคดีด้วยความรวดเร็วนะครับเป็น ในโอกาสที่ท่านได้รับการโปรดเกล้าไปดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับในนามของเพื่อนข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทุกท่านนะครับก็ขอกราบแสดงความยินดีกับท่านผู้การด้วยนะครับ หรือว่า ท่านผู้การนะครับ เท่าที่รับฟังจากเพื่อนข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะ ลูกน้องนะครับทุกคนมีแต่เสียงชื่นชมนะครับว่าท่านผู้การเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์นะครับมีความเป็นกันเองกับน้องๆนะครับเราเชื่อมั่นว่าทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับ ก็ภาวนาตัวว่าก็คงเป็นลูกน้องของท่านผู้การตลอดไปนะครับแล้วก็จะขับเคลื่อนงานนะครับในหน้าที่นะครับในหน้าที่ที่ทุกคนได้รับมอบหมายนะครับเพื่อ ประโยชน์ของประชาชนนะครับประเทศชาติแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สืบต่อไปครับขอบคุณครับ
น่าจะไปเหยียบผิดไปเหยียบคันเร่ง เหยียบแล้วก็พุ่งออกมา